ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมก็บูม channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ข่าวดีสั้นๆพอนะครับผม ก็ผมก็กลับไปนอนเต็มอิ่มบางคืนแล้วล่ะครับ แต่ผมก็เราว่านอนน้อยอยู่นะนอนน้อยอยู่บางคืนเพราะว่า บางคืนนอนเต็มอิ่มนะอย่างนอนไป 7-8 ชั่วโมงนะครับผม บางคืนเนี่ยผมนอนไม่ถึง 5 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับผม โอเคเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงผมนอนน้อยบางคืน แต่ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณจากใจจริงครับ โอเคนะครับผม ก็ถือว่าก็ต้องยอมรับเนาะ ตามสภาพไปนะครับที่ผมนอนก็เพราะผมนอนไม่หลับนะครับผม นอนไม่หลับก็เพราะว่าติดดูบอลนะครับผม ผมยอมรับเลยผมติดดูบอลนะครับผมติดดูบอลยูโร 2024 นะครับ ไหนจะติดเกมอีกนะครับผมติดทำ mission หลังใหม่อีกนะ GTA San นะ GTA San ต้องยอมรับว่าเรื่องหนึ่งว่าเวลาลงคลิปทีไรนี่คือมันมีคนขอตัวเกมทุกทีเลยนะครับผม ขอตัวเกมไม่พอนะครับผมสอนดาวน์โหลดอีกคือซึ่งมันผิดกฎของ EU ไงใส่คนขอตัวเกมนี่ไม่รู้อีโนอีนี่ไม่รู้เรื่องเนาะ ขอตัวเกมมันผิดกฎ YouTube นะครับ แล้วแค่นั้นไม่พอนะครับ แค่นั้นไม่พอนะ มีคนมาเม้นบอกว่าแหลกกระตุกอีกโอ้ยเจออย่างนี้เข้าไปที่ผมไปไม่เป็นเลยนะครับคลิปเลยแล้วหลายคลิปในคอมไปแล้ว นะครับผมก็ไปทำหลังไมค์แทนละเอาไปทำ mission เนาะ GTA นะครับผม ก็เลยก็นั่นแหละ คอมมันไม่แรงเนาะ คอมมันไม่แรงก็ตามนั่นแหละก็ไปดูเอาได้นะ ไปดูคลิปล่าสุดได้นะ GTA นะครับผม แต่ที่ยังไงก็ตามก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะผมที่มาเป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกเนาะขอบคุณจากใจจริงเนาะ นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยเนาะขอบคุณจริงๆผมเรื่องแล้วผมนอนไม่หลับจริงแล้วไหนจะ fail เรื่องร้องเพลงอีกนะครับผม fail มันเสียงรบกวนหมาเห่าอีกครับ ผมก็เลยเข็ดไปอีกนานเลยเรื่องของร้องเพลงนะครับผม fail นะครับผมคือ fail มา3รอบแล้วนะ ตั้งแต่ไล่แต่วันเกิดม้าสมแล้วนะครับผมวันเกิดม้าสมเนาะที่ไปร้องบ้านพี่อารีเนาะที่มันมีเสียงซูชิร้อง ปวดปัสสาวะนะครับผม ปวดปัสสาวะอะไรนี่เนาะ ร้องปวดอะไรไม่รู้โอยอะไรไม่รู้ คือร้องเพลงยาว6เพลงเนาะเสียงร้องตลอดเลยนะครับไหนจะไปร้องเพลงบ้านพี่ยะอีกนะครับผม เสียงรบกวนหมาเห่ามีคนมานะครับผมในการ์ตูนนี่ครับผม เด็กชายการ์ตูนเห่าครับผมเห่าเห่าครับผม เห่าตอนผมร้องเพลงนะครับผมไม่ คนมาตอนผมร้องเพลงพอดีเลยนะครับผม มีคนมาขนของตอนร้องเพลงผมพอดีเลยนะครับผม ผมเฟลอะครับผมก็เลยไม่อยากร้องเพลงอีกเลยเครียดไปอีกนานเลยนะครับผมเรื่องร้องเพลงเนาะ คือสรุปว่าคือ เลิกทำคลิป GTA ในคอมนะครับผม PC เนาะ เลิกร้องเพลงถาวรบน PC StreamYard นะครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ว่านอนไม่หลับนะครับผมไหนจะนอนไม่หลับเรื่องหมาไม่สบายอีกนะครับ แต่ตอนนี้คือซูชิเขาก็ไปสบายแล้วหลับสบายแล้วนะครับผม ซูชิก็เสียไปแล้วนะเมื่อคืนดึกดึกเองนะครับผม แต่ถึงยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกกันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะคนประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ไม่ใช่ใครที่ไหนนะประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่เป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับนี่คือคนหน้าตามีแพนด้านะครับผมขนตาแหล่นะครับขอยืมของแม่ปลาหน่อยแล้วกัน นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ